เอาครับ สักครู่นี้เราก็จะได้ชมเกมการแข่งขัน อย่างที่เราเรียนไว้นะครับว่า CEREZO OSAKA ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับแม้ว่าจะตามหลังจากฝูงมาชิดะสิบแต้มก็ตามที สิ่งที่ต้องยอมรับอยู่อย่างคือระบบไฟของเขานะ
ครับ ผู้ตัดสินนะครับ เป็นทางด้านของฮิโรยุกิคิมูระนะครับ เป็นผู้ตัดสินวัย สี่สิบสอง ปีครับจะลงทำหน้าที่ตัดสินในเกมนี้นะครับ ส่วนผู้ตัดสินที่สี่นี้เป็นเซคาสึซาโตะนะครับ นี่ครับเลโอเซล่าจับคู่กับซาโตกิอูเอโจนะครับ
มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ
J.League ฤดูกาลนี้
เกมกำลังจะเริ่มนะครับ ฟอนตาเล่นะครับเจ้าถิ่นอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้ากางเกงดำ ขณะที่ CEREZO OSAKA ชุดชมพูและก็เป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับ ลองบอมยาวขึ้นหน้าไปลูกนี้โดนหม่งสกัดได้คาปิซาบ้าโดนสกัดไว้นิดนึงกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนตำแหน่งแบ็คนะครับแต่มาดูตรงนี้ก่อนมาซิโยได้บอลเอาแล้วครับ ตั้งลำได้หลบมาได้หนึ่งไหลต่อมาและจังหวะนี้ซัดโอ้โหเปิดปัดไปชนคานครับวากิสกะ
นี่เป็นจังหวะที่ เกือบได้ประตูของฟอนตาเล่นะครับ เนี่ยจังหวะที่มาซินโยเนี่ย ได้บอลแล้วก็โยกหลบหนึ่งครับแล้วก็จ่ายมาแล้วดิวครับโอ้โห super save เลยครับคิมจินฮยอนครับจังหวะยิงของวากิสกะเนี่ยเหมือนยิงไปตรงนะครับไม่ได้ยิงไปฉีกหนีทางคิมจินฮยอนมากไปครับ
เอาครับลูคัสเปิดลูกนี้เข้ามาได้มงโอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปครับไม่ลูกมงของธนากะ
ลูคัสเฟอร์นันเดสโมงแล้วดูครับ ชุนตะธนากะ สะบัดโมงลูกนี้กำลังจะเสียบเสาอยู่แล้วครับ เปิดดีนะครับคนโหม่งก็ดีครับโอ้โหนี่ครับแต่ว่าจองซอยองเอื้อมมือไปปัดมือเดียวครับ
แต่งโลไปให้ไปที่มาซินโย จีเข้ามาลองยิงด้วยขวาลูกนี้เอ้ากระชอกจะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหตามตะคุบได้ แล้วมีกองหลังช่วยสกรีน
ตัดสินใจยิงเองเนี่ยสำหรับทางมาซินโยเนี่ยครับ โยกหนีทางโอคุดะนะครับแล้วก็ยิงด้วยขวาเห็นช่องนะครับปัดลูกนี้บอลตกพื้นด้วยครับแล้วดูครับคิมจินฮยอนพอรับจากกะเข้าอกนะครับแต่บอลยังหลุดมือครับ
ของเซเรโซเองก็ยังไม่แม่นเช่นเดียวกันนะครับเอาครับบากิสกะเข้าช่องมามาจากซินโยมาซินโย หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ประตูขึ้นนำครับของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นาทีที่สามสิบห้าจากมาซินโย
โอ้โหก่อนหน้านี้ก็เตือนแนวรับของเซเรโซมาหลายรอบแล้วนะครับมาซินโย เก็บบอลได้แล้วดูครับจังหวะแทงจ่ายมาไม่ล้ำหน้านะครับของวากิซากะ โอ้ตัวสุดท้ายนี่เป็นทางด้านของโทริอุมินะครับแนวรับเซโซที่ยืนเป็นห้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องชมครับวากิซากะจ่ายลูกนี้นี่งามหยดเลยครับและดูครับมาซินโยเอี้ยวตัวยิงตรงนั้นมุมเปิดมากๆครับ
เกมก่อนหน้านี้เนี่ยมันสูสีนะครับ เอาครับเซเรโซ ยังมีโอกาสจะแก้ตัวแล้วก็ตีเสมอได้ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ ให้โอชิมะ แล้วก็หยอดไปใจกับมาซินโยหลุดมามาซินโยโอ้โหคราวนี้โดนปัดแล้วทะลักมาไม่ได้ซ้ำครับโอ้โหยังมาใหม่อีกทีนึงมาซินโยพยายามจะเข้าไม่ได้ครับ
นี่เป็นจังหวะก่อนหน้านี้ครับที่มาซินโยเกือบได้ลูกสองจังหวะนี้ครับคืออาจจะเห็น จินคิมจินฮยอนเนี่ยออกมาไกลด้วยครับ
อ่ะเปิดเข้าไปลุ้นอีกทีนึงครับ จองซองยอง แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเจ้าถิ่นออกนำ CEREZO OSAKA ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ได้ประตูจากคนนี้ครับมาซินโยครับตั้งแต่นาทีที่สามสิบหกของเกมครับทำให้ฟรอนตาเล่เนี่ยยัง ออกนำ CEREZO OSAKA อยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เอาครับเกมครึ่งหลังเป็น CEREZO OSAKA นะครับที่จะเป็นฝ่ายเคลียร์บอล ริวยะนิชิโอ วางยาวขึ้นไปเลยครับลูกนี้ คาปิซาบ้าแต่งได้คาปิซาบ้าเปิดเข้ามาลูกนี้ได้ยิงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวิกตอร์บูเอโนทำประตูตีเสมอครับให้กับทาง CEREZO OSAKA ได้สำเร็จในทีที่เจ็ดสิบเจ็ด
โอ้โหวิกตอร์บูเอโน่ครับตัวสำรองที่ลงมานะครับทำประตูได้ครับตีเสมอครับ เนี่ยบอลเริ่มตั้งแต่เรียวเซล่าเนี่ยแทงบอลไปให้กับคาปิซาบ้าครับแล้วดูครับคาปิซาบ้าเปิดเข้ามาข้างในแล้วก็ยิงมาแปรเปลี่ยนทางนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับจองซองระยองครับ
โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่ายิงยากนะครับ ดูครับ
เปิดเข้ามาบอลตกพื้นแล้วก็วางเท้าเปลี่ยนนิดเดียวครับ
สกิดเปลี่ยนทางลูกนี้ได้เหนือชั้นมาก หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับเอาแล้วครับ เสียจังหวะไปนิดนึงยัดเข้ามา แล้วจังหวะนี้ จะได้ไหมโคบายชิให้เอนากะเปิดติดและเอนากะอีกทีนึง พยายามฟ้องว่าบอลมันออกหลังแต่ว่าเกมเดินต่อ แล้วก็ลูคัสเสียบอลไปเอาละครับตอนนี้เซริคาโดเปิดเข้ามาจังหวะนี้หมุนบนแล้วก็ไม่ได้ยิงครับยามาดา จังหวะจะสวนขึ้นมาของเซเรโซโดนเข้ามาพัวพันและเสียบอลไปครับลูคัส เยนากะ ไหลเข้ามาทาจิบานาดะหยอดมาลูกนี้จริงโอ้โหเรียบร้อยครับยูโคบายชิ สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแซงขึ้นนำอีกครั้งนาทีที่เจ็ดสิบเก้าฟอนตาเล่
โอ้ แป๊บเดียวเท่านั้นครับตีเสมอโดนนำอีกแล้วครับ CEREZO OSAKA ครับเป็นตัวสำรองเหมือนกันครับยูโคบายาชิครับ
จะได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าฟอนตาเล่ นี่ครับมีการเช็ค จากห้อง วี อาร์ อยู่
เหมือนจะเช็คจังหวะนี้ของลูคัสเฟอร์นันเดสหรือเปล่าครับ
ว่ามีฟาวอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวดู ได้นะถ้าเสียงแบบนี้น่าจะได้นะครับเอาครับสองประตูต่อหนึ่งเอา อ่าเรียบร้อยนะครับโดนลิฟต์ไป คลิปชินิยอน เปิดยาวๆขึ้นหน้าไป เอาลูกนี้คาปิซาบ้าตามมาคาปิซาบ้าหลุดมาแล้วก็ลูกนี้จิ้งไปติดเซฟครับของจองซองริยองและไม่มีตัวเติมขึ้นมา โอ้โห
คือจังหวะแตะบอลลูกนี้เหมือนจะยาวไปครับแล้วก็ต้องชมครับจองซอยอนเนี่ยออกมาเร็วครับทำให้บังทางบอลได้ครับ
ทาเมดาล่างมา จี้เข้ามาแล้วก็ล้มลงไปทาเมดาลุกขึ้นมาเล่นได้แล้วไหลบอลต่อมาบูเอโน่บูเอโน่ให้ทาเมดา แล้วก็เปิดเลียดเข้ามาจังหวะนี้ได้ซัดโอ้โห บอลมันหลุดเสาออกไปครับ โอ้โห
ของชิบายามะนะครับวิตอร์บูเอโน่ครับ สุดท้ายเป็นชิบายามะได้ยิงด้วยซ้ายครับ
ก็ต้องการประตู จังหวะลุยเปิดเข้ามาโอ้โหคาปิซาบ้ามงไม่โดน
เกมนี่ดูดีกว่าชัดเจนเลยครับ CEREZO OSAKA นะครับ ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ
โด่งมาคาปิซาบ้าควบมาจังหวะนี้ยังทันแล้วก็พยายามดีดเข้าไปยังได้อยู่นิชิโอล้มลงไป ยังเกี่ยวออกมาไม่ให้ออกนะครับและสุดท้าย เป็นบอลทุ่มของใคร ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเกมนี่มาเดือดมากนะครับในครึ่งเวลาหลังคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเปิดบ้านเสมออีกแล้วครับเป็นนัดที่ห้าติดต่อกันเลยนะครับของพวกเขาเสมอกับทาง
ครับ อืม
CEREZO OSAKA หนึ่งหนึ่ง
ครับผมก็ทำให้ CEREZO OSAKA นั้นมีเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็มีเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วนโปรแกรมต่อไปของ CEREZO OSAKA นะครับ จะลงเล่นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ เปิดบ้านรับมืออาเบเลตนิงาตะนะครับ ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับผม